สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ
มันถ่ายคลิปแบบว่าค่อยๆเลย มันจบคลิปหมดนะ
สวัสดีครับทุกท่านนะเราก็มาที่ร้าน
เฮ้ยเขาเปิดจะมา
วัสดุก่อสร้างนะท่านผู้ชม อ่าเรามาตาม ที่หลายๆคนคิดเห็นว่าสมควร นะฮะท่านผู้ชม
ก็คือ
นี่คือร้านจันเจริญ ทุกคนคิดว่าสมควร
ตาเอาใส่
ยังยังไม่ได้ยังไม่รู้ว่าเอาอะไรเดี๋ยวลงไปดูก่อน
เอา
เอาใส่รถกลับไม่ได้ต้องจ้างของเราไปส่ง
กกอะไรยังไง ไหวเปล่า
โกโกไลบอกว่าฉันหลับแล้ว มาซื้อโคก เพราะว่าเจเดชอบโคก โกก็ว่าไปไรปอ นี่ก็มีอันนี้ด้วยนะปอนนี่ ซื้อโคกซื้อสาก
โอ้ออกจากโรงงานมาอยู่ไม่ได้เลย
เฮ้ยเราเรามาดูอันนี้ก่อนนะ เรามาดูอันนี้ก่อน
ต้องไปกับไฟใคร
ไปกับตานายนั่นแหละ
เรามาซื้อของเรื่องราวของเราดีกว่า
ตาเราเจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราอยากได้นะ
เอาเอาตัวนี้ตัวนี้ พยายามตัวนี้ เอาจากกิโล โลละเท่าไหร่นะ
เก้าสิบห้าบาท
โลละเก้าสิบห้าบาท
มือหันเขาซื้อรุ่นนี้บ่มือหันเขาซื้อ
ค่อยซื้อกับแบ่งกับพี่กัปตันได้ เท่าไหร่นะหก
เอาสัก
หกเมตรป่ะ
ให้เพิ่นวัดเบิ่งให้เพิ่นโลหนึ่งให้เพิ่น
โลนึงอะ
ลองลอง
หาโลลองหาโล
โลนึงยาวอยู่นะ
สองกิโลมันยาวแค่ไหน
ฮะ
โลนึงยาวอยู่นะ
เหรอ
โลนึงโลนึง
แบ่งครึ่งกัน
ถึง
ก็ได้วางห้าเมตรนี่ละ
โอ้โลนึงประมาณห้าเมตรงั้นเอาสองโลเนาะ
สอง
อืม
เพราะว่า
โลก็ประมาณสิบ
เผื่อตอนแรกผมว่าจะเอาห้าห้าเมตร แต่หลายๆ เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าโอ้ถ้าซื้อแล้วก็คือซื้อเอาไว้แบบให้เขาได้รดผักรดอะไรไปเลย ถ้าห้าเมตรมันอาจจะสั้นเกินไป
อืม
เอาสิบเอาสองโลบ่
มันอาจจะไม่สุดตัวบ้าน หรือว่าโลครึ่งได้ไหม
สองโลรถ
อืมเอาอย่างโลครึ่งพอกระเทิน
สองโลหลาย
สองโลกับสองโล นี่เรามาซื้อสายยางไป ให้บ้าน คุณแม่
ตาถือให้เราหน่อยดิเราจะขอเข้าห้องน้ำเลยนะปวดเยี่ยว
และตะซอย อันนี้คือ ซื้อเอาไปใช้ หลังนี้ ให้เขาเลยเนาะ ซื้อไปแล้วเรามอบเลยเนาะ
อือหือ
โอ้ยาวอยู่นะ เพราะผมไปสอบถามดูนะคุณแม่บอกว่าไม่มี เอ่อสายยาง
ออกมาจากสวนแล้วร้อนมากเลย
เนาะ คุณแม่ไม่มีสายยางเหรอแล้วเอาอะไรรดน้ำรดอะไร ใส่ไอ้คุเอา
ตักหิ้วเอา
อ่า ชั่งกิโลขายนะพี่น้อง เกือบสองแล้ว ให้อีกนิดนึง ม้วนเข้าไปอีกเออ
ทีนี้ก็เลยเลยทีนี้
อ่าใส่เคียง ถ้าแถมอีกสัก ครึ่งเม็ดนี่จะดีมากเลย นี่นะท่านผู้ชมมาซื้อสายยาง นะฮะ สิบเมตร นะเก้าสิบ ทั้งหมดเป็นกี่บาทเนาะ
ร้อยเก้าสิบ
สองสองร้อยทอนสิบ
สองร้อยทอนสิบบาท
ร้อยเก้าสิบนั่นไงค่อย ไวกว่าเจ้าอีก
อ่า ถ้าซื้อคุไปด้วยนี่ คุนี่คิดกี่บาทใบละ
ใบละใบละสามสิบห้าบาท
ใบละสามสิบบ่ได้บ่
สามสิบเดียวครับ
เออ
เดี๋ยวบนวนกันได้เยอะ
โยนโยนกันเนาะ
ครับ
เออเอาใบ คุตัวนี้บอกเลยตัวนี้
พี่ดำบอก
ตัวตัวนี้ใบละสี่สิบ
ตัวนี้ใบละสี่สิบมันแพงไปนะ
ตัวนั้นไม่ใหญ่เด้
เออมันใหญ่เนาะ
เอาจากใบ
เดี๋ยว หกสิบ คูณหกสิบสอง
สามใบก็เก้าสิบ
เอาเอาอันนี้ละเอาสี่ใบนี่ละของเรามีสองแล้วได้เนาะ
อืม
ของเรามีสองใบ
สี่ใบก็ร้อยยี่สิบ
อันนี้มาเพิ่ม อืม
ร้อยเก้าร้อยเก้า
เออไหนๆก็ซื้อแล้วเกียงเราก็หมดเกียงเราไม่มีแล้วนะเกียงใบโพเรา
อืม
เอาเกียงใบโพด้วยอ่ะ
อืม
เอาเกียงใบโพเรามีแผนกก่อน
สู้อันนี้จักโลนี่
แผนกก่อปูนเรามีกี่คนนะ
สอง
พี่เอกพี่บ่าว โกโกไลท์ กัปตัน
ให้ผู้หญิงเราผสมปูน
ครบเลยไหมเอาครบเลยไหม
อืมให้ผู้หญิงผสมปูน
เอาเกียงใบโพสักสี่อันเนาะ
เอาไปเผื่อก็ได้ เอาละ
เอาสี่อันสี่อัน อันละจักบาท
อันละสี่สิบห้าบาท
อันละสี่สิบก็ได้บ่
เอาได้เยอะ
โอ้ผู้ใหญ่นี้ต่อทุกอย่างเลย
ขนาดได้เยอะ ไม่ไม่ได้นี่
นี่ หมดจักบาทอันนี้ นี่บอบินบอ
ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะน้องนี่ ซื้อไป ใช้ที่หน้างานสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท นี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ